มาดูแมวกระดิกหางกัน ใช่ไหม มาดูแมวกระดิกหาง พี่มีตัง อ่า วันนี้น้องเงียบน้องไม่เล่น สบายใจไหม สบายใจไหมฮะ อือสบายใจอยู่ วันนี้น้องไม่เล่น อืม โลกเงียบไปเยอะเลยนะลุงนะใช่ไหม ใช่ไหมพี่มีตัง แล้วหนูจะฮืออะไรนักหนาไม่เข้าใจ อืม เมื่อวานมันมีส่งส่งคลิป ส่งส่งเมื่อเช้าหรอก ส่งคลิปที่มีตังอะ กระโดดเข้า กระเป๋าอะ คุณแม่บอกเด็กดื้อ ดื้อจริงไหม พี่มีตังดื้อจริงไหม ดื้ออะไรเนาะไม่มีความดื้อเลยสักนิดใช่ไหม แล้วเปียกอะหนูกินไหมน่ะหนูหนูจะกินแมวเลีย มามิมามิไม่ได้เอาแมวเลียมานะ อืม มามิลืมแมวเลียของพี่มีตัง มีแต่มีแต่อาหารเปียก ตายแล้วเพิ่งสังเกต อืม อ๋อมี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  มี เอาใจคุณหญิงหน่อยก็ได้นะ โอ้ เราแกะซอง เออเออเออ เดี๋ยวใจเย็นดิ พี่ม่อนพี่ม่อนลูก โอ๊ยเดินออกมาลาเลยเหรอ มันเดินออกมาลาเลย นี่ วิธีทำให้แมวรักแมวหลง ใช่ไหม เห็นอย่างนี้แล้วนึกถึงพี่ข้าวจี่ค่ะ อืม ทำไมรสชาตินี้มันเป็นอะไร มันเป็นยังไงบอกมา สาธยายมาให้หน่อย รสชาตินี้มันเป็นยังไงสาธยายเดี๋ยวนี้เลย โอ้อร่อยมากเลยเนาะ อืม อ๋อรสชาติแปลกใหม่ใช่ไหม อ๋อ มัน มันดูแพงด้วยใช่ไหมลูก อืมอร่อยแบบไม่เคยกินมาก่อนเลย อ๋อนี่เป็นล่ามให้แมวอยู่ โอ้มันไม่รู้ได้ยังไงว่ามีตังคิดยังไง อืมสิ่งที่มันมีพูดน่ะถูกเป๊ะเลย อืมวันหลังเอาแบบนี้อีกนะ อืมมีตังบอกแล้วนะ เนี่ยเป็นไง การที่เราจะเป็นล่ามให้แมวเนี่ยไม่ได้ง่ายๆเลยนะ อืมมันมีรู้ใจมีตังจริงๆเลย ใช่ไหม นี่คือ นี่ที่คือสิ่งที่แมวสื่อสารใช่ไหมลูก มีงงอะนะ มันไม่แปลได้ยังไง มีแปลได้ยังไงมันไม่เก่งจังเลย ความม่วงมีเยอะ อืม อันหนูกินหมดหรือยังหนูกินหมดหรือยัง หนูกินหมดหรือยัง อืม